สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับคลิปสั้นๆนะครับก็วันนี้เราเป็นการ แทรกคิวนะครับจริงๆไม่ได้แทรกคิวนะครับเพราะว่าอันนี้ทำมานานแล้วแต่ว่า คันนี้มีปัญหาเรื่องสีนะครับเพราะว่าเราสั่งผสมสีมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ ร้านผสมสีผสมมาเพี้ยนนิดนึงอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ ของเราเลยต้องทำใหม่นะครับก็เลยต้องซ่อมสีใหม่นะครับคันนี้เป็น Yamaha Mate U นะครับเป็นสี ขาวมุกนะครับขาวมุกซึ่งเป็นสีที่บอกได้เลยว่าเป็นสีที่ทำยากที่สุดแล้วก็หลายขั้นตอนแล้วเวลาเราแก้เนี่ย เวลามันมีปัญหาตำหนินิดหน่อยเนี่ยเรื่องแก้เนี่ยมันทำให้เราเสียเวลามากนะครับ ยากมากนะครับสำหรับมือใหม่นี่ไม่แนะนำเลยครับสีขาวมุกนะครับ มันหลายขั้นตอนครับเวลาแก้เสียเวลาเยอะนะครับไม่เหมือนรถสีทั่วไปนะครับ สีขาวจะทำยากนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราทำแล้วจะเป็นยังไงนะครับ มาชมสีมุก นะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ สีมุกก็จะเป็นเกล็ดๆนะครับสีเป็นขาวเกล็ดๆเกล็ดมุกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีเกล็ดนะครับใช้สีขาว การพ่นสีขาวก็คือ ค่อนข้างจะ นิดหนึ่งยากเย็นนิดหนึ่งเพราะว่า พ่นสีรองพื้นเสร็จพ่นสีรองพื้นเสร็จแล้วเราก็ต้อง ขัดเสร็จแล้วก็ต้องพ่นสีรองพื้นเป็นสีรองพื้นสีขาวโดยเฉพาะนะครับ เป็นสีขาวนะครับสีขาวโดยเฉพาะเลยนะครับสีขาวสำหรับรองพื้นนะครับ สีรองพื้นก่อนจะพ่นสีมุกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นงานนี้นะครับ พ่นสีมุกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเกล็ดๆก็สวยนะแต่ว่าบอกได้เลยว่าสวยสีนี้เป็นสีที่สวยมากแต่ว่าขั้นตอนการทำเราจะทำยากมากเวลามันเสียหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ขั้นตอนมันเยอะนะครับเวลาแก้มันไม่สามารถจะแก้แบบ แก้พ่นสีใหม่เลยไม่ได้ครับขัดแล้วก็พ่นสีใหม่เริ่มต้นใหม่ขั้นตอนแรกใหม่พ่นสี ขาวรองพื้นเหมือนเดิมนะครับพ่นสีรองพื้น นะครับต้องรองพื้นทุกครั้งนะครับมันไม่สามารถแก้ได้เลยแล้วก็ถ้าเรารองพื้นแล้วเวลาเราพ่นสีเนี่ยมันหนาไม่เท่ากันก็ไม่ได้นะครับ เพราะสีมุกเวลาเราพ่นหนาไม่เท่ากันก็ไม่ได้นะครับ นะครับ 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 นี่นะครับสีขาวมุก เป็นการแก้งานนะครับอันนี้เป็นการแก้งานครับแก้งานจากที่สีมันไม่เหมือนกันนะครับเราก็เลยต้องแก้งานนะครับ แก้งานไปนะครับ สวยครับสีนี้บอกได้เลยว่าถ้าเสร็จแล้วก็สวยนะครับมันเป็นสี เป็นมีเกล็ดเกล็ดมุกๆนะครับเกล็ดมุกแวววาวมากนะครับ แวววาวมากเลยคันนี้นะครับ แวววาวมากเลยครับ แวววาวมาก ก็ คันนี้ก็จริงๆก็อย่างอื่นเสร็จหมดแล้วนะครับ รอประกอบนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ พอประกอบเสร็จเริ่มอ้าวชิ้นงานสีเพี้ยนกันนิดหนึ่งเราก็เลยต้องมาเริ่มใหม่นะครับก็เลยต้อง มาแทรกคิวทำคันนี้สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านที่รอคิวอยู่นะรอผมนะครับเพราะว่าผมเองก็ ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเร่งงานให้อยู่นะครับไม่ได้ไปไหนเลยครับไม่ได้หนีเที่ยวไปไหนนะนอกจากมีงานบ้างบางวันก็ ถึงเวลาตื่นเช้าก็ต้องเร่งงานให้นะครับทุกคันนะครับรอผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ทุกคันนะครับตามคิวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ